เราสนับสนุนให้ทุกคนมีสุขภาพดีครบทุกมิติ หลักสูตรสร้างเสริมสุขภาวะจะเปลี่ยนสังคมให้ดีขึ้นได้ขนาดไหน นี่คือบทบาทใหม่ที่สสสมุ่งมั่นสร้างนักสร้างเสริมสุขภาวะมืออาชีพ สสสมียุทธศาสตร์ที่สำคัญคือพัฒนาศักยภาพของภาคีเครือข่าย สสสเลยจัดตั้ง thaihealth Academy ขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบงานพัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่าย รวมถึงคนที่สนใจในงานพัฒนาให้เกิดสุขภาวะในสังคมเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพ ซึ่งสสสเนี่ยสั่งสมความรู้นี้มาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ สกัดออกเป็นองค์ความรู้ผ่านมาทาง thaihealth Academy นะงานหลักของ thaihealth Academy คืองานพัฒนาศักยภาพคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมนะครับ Change Agent ในสังคมทั้งหลายครับ
ด้วยความที่เป็น thaihealth Academy by สสส ด้วยแพทย์รู้สึกว่าน่าจะมีวิธีการหรือกระบวนการบางอย่างที่จะช่วยให้เราสามารถประสบผลสำเร็จในในการทำกระบวนการได้ครับให้โอกาสเราได้ได้ทดลองกับโครงการของเราจริงๆ ไม่ว่าจะอยากพัฒนาตัวเองในด้านไหน thaihealth Academy เองมีองค์ความรู้ต่างๆ มากมายที่จะ fit in หรือ fill in บางส่วนที่เราขาดหรือต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง อยากให้ทุกทุกคนได้เข้ามาแค่เข้ามาชมแพทก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วนะครับ
มีหลักสูตรที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็มีเรื่องบางเรื่องที่เราอ่ะไม่เคยเรียนรู้มาก่อน สสส หรือ thaihealth Academy อะค่ะ เป็นองค์กรที่น่ารัก เจ้าหน้าที่ก็ดูแลเราอย่างดี วิทยากรทั้งหลาย แล้วก็ Facility ที่นี่ค่อนข้างเข้มแข็งชัดเจน cheer up แล้วก็สนับสนุนการทำงานของ thaihealth ให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนคนที่เกี่ยวข้องให้ลองเข้ามาเปิดโอกาสเข้ามาเรียนรู้ผ่าน thaihealth ค่ะ
แบบกิจกรรม เพื่อไม่ให้เขามาเป็นอุปสรรคกับโครงการของเรานะครับ
thaihealth Academy ก็ได้รับการตอบรับและการยอมรับจากภาคีเครือข่าย และก็องค์กรทั่วไปในการที่ให้ให้เราเข้าไปช่วยพัฒนาศักยภาพคนและก็องค์กรนะ thaihealth Academy โดยสสส มีทีมที่จะเป็นผู้ช่วยคุณและองค์กร ร่วมกันพัฒนาเสริมศักยภาพบุคลากรและภาคีเครือข่าย และเรายังมี ที เอช เอ Business Partnership สานพลังขับเคลื่อนองค์กรและสังคม สสส ตั้งใจให้ thaihealth Academy สร้างนวัตกรรมความรู้ให้เกิดประโยชน์กับทุกคนในสังคม ช่วยพัฒนาขีดความสามารถขององค์กร หน่วยงานและประชาชน ให้มีสุขภาวะอย่างยั่งยืน ร่วมสานพลังให้สังคมมีสุขภาวะดีขึ้นไปกับ สสส และ thaihealth Academy นะครับ